สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับพี่น้อง วันนี้เรียวกับพาแซ่บสิพาพี่น้องมาลุ้นนำกันนะครับว่า ในกล่องพัสดุจากมอสโกส่งตรงมาเมืองโซชีนะครับประเทศรัสเซียมีอย่างแหน่ข้างในนะครับนี่ครับ กล่องยังบ่ได้แกะใช่ไหมครับเด้อ นี่ กล่องใหม่ ส่งมาจากมอสโกครับพี่น้อง ในกล่อง บกาขยาวแห้งพี่น้องอย่ามันยันกลัวข้างในมันแตกละกะอันนี้กะ เป็นพัสดุคือกันนะครับแล้วคนละเจ้ากัน ที่เขาส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวเขามาลุ้นนำกันเลยว่า ข้างในกล่องมันมีอีหยังแน่นะครับ นี่ครับเขาสิส่งกันซื้อเป็นภาษารัสเซียมา นี่ ซื้อนี่ภาษารัสเซียซื้อหวย พอแล้วว่าต้องเห็นหลายหรอก มาลุ้นพี่น้องเอ้ย แกะแนวไหนเนาะบัดที่นี่ แกะกันพี่น้องอะ คือส่งแกะยากๆมันซีนแนวใดคือบ่คือบ้านเฮา หึ คือส่งแกะยากแท้ เอ้ พี่น้องเอ้ย ลุ้นนะพี่น้อง <laughs> ข่อยก็บ่รู้ว่าข้างในมันอีหยังแหน่เด้ ว่า น้องเขาส่งหยังมาให้แหน่ อยากจะรู้คือกันล่ะครับ สดๆเลย ตอนนี้ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง <laughs> ข่อยมีปัญญาเปิดข่อยเปิดแนวนี้ล่ะ น้องทางในมันมี ถุง แหละครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวเอากล่องออกเลยนะ เดี๋ยวแต่ถุง ถุงอีหยังนี่ ถุงพลาสติก เอาละพี่น้องแอนแอนแอน อันแรกครับพี่น้องอันแรก แกะเลย แหกโลด แหกยากแต่น้อเนาะ คือยากละพี่น้อง แกะเขาว่าสมบูรณ์สมบัติปานนั้นนะ แกะแบบว่าทะนุถนอมหรอก แกะยากให้ ให้ก็รุ่นหวยพี่น้อง <laughs> หลาย หลายก็รุ่นหวยเอกเวลารุ่นนี่ โอ้ยของแสบของนัวพี่น้องเอ้ย มาเฉลยเลยกันพี่น้อง เฉลย มันคือปลาร้าพี่น้อง คอยได้สั่งปลาร้าไปนะครับ ยี่ห้อไม้พิรมพร อันนี้มัน350 กรัมพี่น้อง350 กรัมนี่กะ น้องเขาคิดขวดนี่ขวดเดียว500 รูเบิล นะครับ500 รูเบิลก็ประมาณ300เกือบ300 บาทเท่าครับ250 260 บาทขวดนี้ขวดเดียว ราคา260 บาทละกัน ได้แล้วขวดนึงพี่น้อง ตั้งไว้นี่ มาลุ้นขวดที่สอง มาลุ้น อันที่สองพี่น้องนี่ แหก แหกเลยอันนี้ ไปไหวกัน อ๋อปลาร้าคือกันพี่น้อง ถ้าทางจะเป็นปลาร้าเหมือนกัน พอดีครั้งน้องอันเลโกะก็ได้โอโลโกะ น้องเรามีอันโลโกะ เรามีอันครอบครัวอยู่รัสเซียพี่น้อง เป็นแม่ค้าใหม่แล้ว ถ้าใครสนใจ คอมเมนต์ใต้ล่างไว้ด้วยว่าเสียนให้ซื้อให้ชมเมืองไหนคนที่อยู่รัสเซียนะครับเด้อ นี่ ใหม่คือกันพี่น้องไม้ขวดที่สอง ที่สาม แกะอีกสองนะ แกะ เพราะว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นๆมันบ่สั้นแล้วเด้เนี่ย มัน 4-5 นาทีละ <laughs> ปลาร้า ปลาร้านี่ขาดบ่ได้เด้พี่น้อง ข้อยเฮ็ดคลิปเนาะข้อยก็ต้องมีปลาร้าไว้กินปลาร้ามันเบิดนะ จริงๆจริงๆว่าสิกลับไทยเดือนมีนานี่18 18นี่นะครับแต่ว่า ติดย้อนว่าโรคโควิดน่ะนะกลับไปแล้วกลับเวลากลับจากรัสเซียนี่ไปไทยมันง่ายอยู่ครับมันบ่ค่อยเข้มงวดเท่าใด แต่ว่าขาเข้ามากลับมาเฮ็ดงานรัสเซียอีกมันสิเข้ายากหน่อยนึงข้อยว่า อันบอสข่อยเริ่มบ่ให้ข่อยกลับเพียเลื่อนก่อน เพราะว่าเลื่อนไปก่อนอีกสักเดือน2 เดือนให้อันเรื่องมันดีขึ้นก่อน แนวขาดบ่ได้อีกอย่างพี่น้อง ผงชูรส ผงชูรสอัน อายิโนโมโตะ80 กรัมพี่น้องบาทเฮาประมาณอันจักบาทถึง10 บาทบาทเฮา เป็นนี่เขาขาย100 รูเบิล กับประมาณ50 บาทบาทเฮาครับพี่น้อง ราคา10เพิ่ม10เท่าตัว ราคาของรัสเซียก็ประมาณ100 บาท100รูเบิลนะน้องเล่าคิด100รูเบิลแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้กลับไทยนะเขาต้องสั่งมากินอยู่แล้วของมันขาดบ่ได้ทั้งหมดทั้งมวลพี่น้อง5ห่อนะครับ500 บาท อันนี้ เครื่องไม้3ขวดกับ1,500รูเบิล ผงชูรสอีก5ซองเป็น500รูเบิลรวมกันเป็น2,000รูเบิลพี่น้อง <coughs> แล้วน้องเขาแถมยังมานี่ แถมหอยอบแห้งพี่น้อง หอยอบแห้งน้องเขาแถมมาให้ว่าเขาจะได้ตำกินตำบักหอยละงานนี่ หอยอบแห้ง นี่ ตะการยังไง ลาบน้ำตก แถมมาส่งอันนี้ น้องโลโก้เราแถมมาให้นะครับ ใจดีแท้ทั้งสวยทั้งใจดีน่ารัก ขอบคุณหลายๆครับ แต่ขมาเจ้าที่สองพี่น้องที่เขาสั่งของมา แกะเลยพี่น้อง เอา ไปใส่น้ำยาย้อมผมฮะมันแม่นยังนะ ไม่มีอะไรมีแต่การกระแทก รุ่นต่อไปครับ อยู่เป็นหมู่เด้อมารุ่นซอยขวายในอันผู้ใดก็ได้ พี่น้อง พอดีอันยามองอยู่ร้านเฮาเบิด ยามองเฮาเบิดก็เลยต้องสั่งมาจากมอสโกเด้อพี่น้อง เนี่ย เฮาสั่งมาทั้งหมดนี่อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นครับเราสั่งมาที่ละรอบเพราะว่าแต่ละหม่องของบ่ใครมีแหม อันนี้ ประมาณ400จักกรัมครับ มันบ่บอกกรัมไหมเนี่ย อย่ามองวัดโพว่าซั่น อย่ามองวัดโพนี่ น้ำมันโอสถ วัดโพ กะสิมี นี่ เป็น coconut oil พี่น้อง อ่าฮะ coconut oil ไว้นวดลูกค้า พอดีน้ำมันบักพร้าว ที่ร้านเฮาเบิดพอดีพี่น้องเฮาก็เลยต้องสั่งมาฉุกเฉิน อีกประมาณ2 เดือนพี่น้องค่อยจะได้กลับไทยคันเรื่องมันดีขึ้นนะคันเรื่องไอ้ โควิด 19 โควิด 19 น่ะ มันซาลงหรือว่ามันควบคุมได้ก็สิได้กลับบ้านไปหากินของแซ่บของนัวอยู่บ้าน หาเอาของต้อนของฝากมากินอยู่รัสเซียพี่น้อง แต่ว่าคันมันบ่ดีขึ้นหรือว่ามันเลวร้ายลงกว่าหลายกว่าเก่า คือสิบ่ได้กลับมาปีนี้ คือสิได้สั่งของกินทางออนไลน์อย่างเดียว ก็ต้องทนเอาพี่น้อง เอาละครับ เก็บขยะ อันนี้ สรุปว่ามันได้ปลาร้าสามขวด ผงชูรส ผงชูรสห้าซองพี่น้อง ค่อยว่าตั้ง ผงชูรสห้าซอง แล้วกะยาหม่อง น้ำมันมะพร้าว อันนี้ของแถมครับ น้องเขาแถมให้ ลาบน้ำตกเป็นแบบแห้ง แล้วก็หอยนะครับ คลิปนี้ก็ยืดยาวแล้ว ข้อยว่าข้อยสิเฮ็ดคลิปสั้นๆ มันเป็น 10 นาทีแล้วพี่น้อง ผมขอโทษขออภัยครับ ผู้ใดอยู่กันเป็นหมู่กันยาวๆเด้อพี่น้อง จนฮอดจบคลิปก็คอมเมนต์ได้เลยครับเด้อ ติเตียนหรือว่าสิให้แก้ไขปรับปรุงหยังก็บอกนะครับเด้อ ยินดีสำหรับคำติชมทุกรูปแบบ ผู้ใดด่ามาข้อยก็ด่าคนบ่เป็น ปล่อยเป็นอย่างเดียว คันว่าเว้าเล่น <laughs> นะครับ คลิปนี้ลีโอกาพาแซ่บก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของลีโอกาพาแซ่บ หรือว่าเป็นกำลังแรงใจที่จะได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง มื้อนี้ลีโอกาพาแซ่บก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันคลิปกินคลิปหน้า ใหม่ภิรมย์พรมาอย่างดี โอเค สวัสดีครับ